แสงแสงห่วย
ไว้เหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อย
คิ้วเหรอ วันนี้คิ้วหนามาก
ว้าย
อ๋อคิ้วน่ารัก
ไม่เมื่อเช้าอ่านหนังสือหนัก ตื่นมาอ่านหนังสือ
พรุ่งนี้ต้องสอบไง
จริงเหรอ
ฝุ่นตามพื้นอ่ะ
อุตส่าห์ช่วย
วันนี้มีบอลไหมวันนี้มีบอลป่ะ
มี
จะดูบอลหรือจะอ่านหนังสือ
ให้คิดกันเอาเอง
ตาเป็นประกาย
ก็ไบร์ทจะเอาเกรดหนึ่งเขาไบร์ทเขาก็จะดูบอลเองแหละ
ฮะ
ไม่ถ้าไบร์ทเอาเกรดหนึ่งไบร์ทก็จะดูบอล
ไม่ก็ดูไป ดูไปอ่านไป
ดูไปอ่านไปไง
เก่งเนาะทำได้ด้วย
BOY boy ก็ดู boy boy
อ๋อ
มามามาไปแล้ว
ส่งกันแบบไอ้นี่มากเลยนะ เนสทีหลังใครส่งให้เนสใส่กระเป๋าไปหมดเลยไปขาย
กลับบ้านแล้วเนี่ย
โอ๊ยขอบคุณ
มีเพชร
อ่ะไปแล้วนะ
The last one. โอ๊ย ไม่มองกล้องรูปหนึ่งได้ปะคะ หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพูดรูปหนึ่ง
ลูกละ20ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
รูป20
ขอบคุณค่ะ
อ้าวพี่ซูซี่สวัสดีครับ อย่างแล้วรูปหนึ่ง
ใช่เหรอ
ไปละ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้อง อ้าวมันออกอ่ะ สวัสดีค่ะ แต่มือกับพี่นิกเหรอ
ฮะ อันนี้ไม่มาเหรอ
อืม เพิ่งอาบน้ำเลยเนี่ย
หัวยังไม่แห้งเลยเนี่ย
เนสอยู่แสงตรงนี้แสง
บึงมาเนี่ยก็ไม่ทัน
Happy
Birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เย้พี่หลังมีความสุขมากนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้คบกับ ไปนานๆมีความสุขมากแล้วก็อยู่กับกำลังใจให้เนสไปนานๆนะคะ
เนี่ย
คู่หน่อย
พูดหน่อยดิ
ใจละสิ
พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
ยังไง
ตกใจ
ของใครอ่ะ
คุณสีมาคะ
ก็ถ่ายอยู่ตรงกลางดีๆดิ ไม่ต้องถ่ายมุมเหงยวะ
เพื่อมิติใหม่
มีแต่มืด
ตัวเราเล่นเรา อุ้ยแมวอ่ะแมวอยู่ใต้ท้องรถอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขับรถ
ไปไหน
เกียร์สี
เฮ้ยแมวมันจะออกไหม ออกแล้ว
เดียวเดียวไม่ใช่นิดเดียวเมื่อกี้
รถเยอะมากช่วงนี้
ช่องอะไร
หาที่จอดไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะงั้นพี่ยังไม่ได้
เมื่อกี้
พี่แล้วกันถ่าย
ดีนะตรงนี้ไม่มีบ้านแล้ว
เอาในงอแล้วป่ะใน
มีดงมีทุ่ง
ไปแล้วนะเจอกันครับ
ไม่ดีถ่ายด้วยนะ
รอ
เจอกันวันนู้นนะ
อะไรนะ
เจอกันวันนู้นเลยวันคอน
โอ้โห นานปะ
ไป
เข้าไปข้างในจะบ๊ายบายกันมาเดี๋ยวไปด้วยกัน
อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะมีทูมาบ่าย 2พวกเราจะออกมาข้างนอก
สวัสดีครับ
ระวังเดี๋ยวพี่ซันจะรอรถข้างหน้า
นี่พี่ซันเหรอ
ครับ
พี่ซันจะจอดนี่เหรอ บายบาย
ได้เหรอ
เดี๋ยวให้พี่ซันจอดกัน
เฮ้ย
หาเข้าไปเลยหาเข้ามาเลย
ร้อน
ซื้อน้ำไม่หยิบไปเลย
เออว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอก
อ๋อสวัสดีครับ พี่เต้ครับ
มีหมกไก่
อืม